ภาวะโลกร้อนมีผลทำให้เกิดภัยธรรมชาติไหมคะ อ่ามี เอาละมีอะไรอีก แล้วทีเนี้ยถ้าเด็กๆบอกว่าการที่ภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้เกิดภัยธรรมชาติ แล้วภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ จากการที่เขาได้เรียนรู้ต่างๆมาเนี่ยเขาบอกว่าแก๊สเรือนกระจกต้องมีผลต่อการเพิ่มอุณหภูมิของอากาศ เขาจะต้องสามารถที่จะพิสูจน์ การหาคำตอบได้ด้วยตัวของเขาเองเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อเขามีจุดประเด็นที่เขาสงสัย เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง แก๊สเรือนกระจกเพิ่มขึ้น มันทำให้อุณหภูมิของอากาศเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปัญหาที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเขาสามารถที่จะร่วมกันวางแผนในการที่จะออกแบบ การทดลองหรือออกแบบแบบจำลองที่เขาจะต้องหาคำตอบด้วยตัวของเขาเอง เราจะเริ่มทำพร้อมกันนะคะ คนที่จดบันทึกเราจะจดบันทึกทุกๆกี่นาทีคะลูก
สองนาท
ทุกๆสีองนาทีนะคะ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้ครูให้เวลาเตรียมอุปกรณ์ค่ะ นี่เราเป็นแค่เหมือนกับเป็นแค่โค้ชได้วางแผนก่อนว่าเขาต้องการจะทำอะไร จะทำอย่างไร แล้วจะทำไปทำไม แล้วก็เขามีลำดับขั้นตอนในการทำเนี่ยแบบไหน ซึ่งเราก็จะเป็นผู้ที่แบบค่อยไปดูว่า เอ๊ะ เขาอยู่ในประเด็นที่เขาสงสัยเขาต้องการหรือไม่ ในส่วนนี้เขาสามารถที่จะหาความรู้จากคำตอบนี้ได้ไหม แต่ไม่ใช่จากที่เราไปเป็นผู้บอกนะคะ แต่อาจจะต้องไปใช้คำถามในการที่เขาเนี่ย สะท้อนกลับมาว่าที่เขาทำแบบนี้ทำเพราะอะไร แล้วเขาต้องการเรียนรู้ตั้งสมมติฐานไว้ว่าอย่างไร แล้วเขาจะต้องการพิสูจน์สมมติฐานของเขาเนี่ยด้วยรูปแบบไหน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยเหมือนกับให้เขาได้เริ่มลงมือทำ แต่อาจจะมีจุดที่เราอาจจะต้อง ต้องช่วยเหลือนักเรียนในที่นี้คือเป็นโค้ชให้กับนักเรียนว่าแน่นอนว่าในการเรียนการสอนเนี่ยเราจะมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา เพราะฉะนั้นต้องมีข้อตกลง ข้อควรระวังในการทดลองที่เราจะต้องมีกติการ่วมกันของห้องเรียนค่ะ ในการที่ที่เราเป็นครูนะคะ เรารู้สึกว่าถ้าเราจัดการเรียนการสอนแล้ว เวลาเราเห็นปลายทางเด็กๆเกิดความรู้เกิดทักษะ แล้วก็พอเราเห็นผลงานที่เด็กๆได้รับอะเรารู้สึกว่านี่แหละมันคือสิ่งที่เราต้องการ